Major แปลว่าโรงหนังใช่หรือไม่ มาดูกันเลยค่ะเกือบงงไปเลยนะคะ มาเปิดพจนานุกรมค่ะ Cambridge Dictionary นะคะ ดิกที่คนใช้บ่อยมาก มีทั้งสำเนียงอเมริกันและอังกฤษค่ะคำว่า major นะคะ วิธีอ่านก่อนนะคะ เน้นตรง may นะคะ may ดังๆค่ะ major ดูปากค่ะ major major yeah และความหมายของมันนะคะ ก็ไม่มีความหมายไหนเลยค่ะ ที่แปลว่าโรงหนัง <laughs> มีหลายความหมายมากๆ มีวิธีการใช้ด้วยนะคะ วันนี้พลอยก็จะมาแชร์วิธีการใช้ทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะคะ ที่คนใช้บ่อยมากค่ะ แบบที่ หนึ่ง ค่ะ ก็คือมันแปลว่าอะไรที่เป็นหลักๆ วิธีการใช้นะคะ เช่นใช้กับคำว่า major cause หรือคำว่า major source มาดูคำแรกก่อนค่ะ major cause ก็คือเป็นสาเหตุหลักนะคะมาดูวิธีการใช้กันค่ะ ถ้าพลอยต้องการพูดว่าน้ำตาลนะคะเป็นสาเหตุหลักทำให้ฟันผุพลอยจะใช้คำว่า major cause โดยประโยคมันจะประมาณนี้ค่ะ Sugar is the major cause of tooth decay. Sugar is the major cause of tooth decay. Tooth decay คือฟันผุนะคะ โอเค และวิธีการใช้แบบที่ สอง นะคะ ง่ายๆค่ะคำว่า major source major source ก็คือเป็นแหล่งหลักนะคะตัวอย่างเช่น Oranges are major sources of vitamin C. Oranges are major sources of vitamin C ทำไมคะ Orange ก็คือส้มนะคะ เป็นแหล่งวิตามินซีหลักเลยที่แบบหาง่ายมาก อ่า โอเคไหมคะ นี่คือวิธีการใช้แบบที่หนึ่งนะคะ และวิธีการใช้แบบที่สองนะคะก็คือใช้ถามว่าแบบเอกอะไรในมหาวิทยาลัย อ่า และวิธีการตอบนะคะคำว่า major เนี่ยจะใช้เป็น verb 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 นะคะพลอยนะคะก็เอกแนวแบบภาษาศาสตร์นะคะ ดังนั้นพลอยจะพูดว่า I major in literature. I major in literature โอเคไหมคะอ๋อนี่คือวิธีการใช้คำว่า major แบบที่ สอง ค่ะ และมันก็ยังมีวิธีการใช้อีกหลายแบบนะคะคำว่า major ยังสามารถแปลว่าพันตรีก็ได้นะคะ หรือว่าแปลว่า major note major อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันมีวิธีการใช้หลายแบบมาก แต่มันไม่ได้หมายความว่าโรงหนังนะคะทุกคน โอเคไหมคะ ทุกคนเคลียร์ ถ้าใคร get พิมพ์ get มาให้พลอยรู้หน่อยค่ะดูปากค่ะ major major yeah yeah.